สวัสดีค่ะ ชื่ออรพินกันธิยะนะคะ อายุ หกสิบสอง ปีค่ะ มาจากจังหวัดเชียงรายค่ะ เคยทำงานรับราชการอยู่ที่โรงพยาบาลแม่สรวยนะคะ อยู่ห้องฟันค่ะ เป็นไตระยะที่ สาม เอ สาม บี ยังไม่ตระหนัก ไม่ตระหนัก คุณหมอเคยเตือนแล้ว เสร็จแล้วก็พอมาเจอ เจอเป็นโรคไตระยะที่สี่นะคะ เมื่อสองปีที่แล้วค่ะ แต่ก่อนนี่ตื่นเช้ามาเดินได้ เจ็ดแปด กิโล พอเป็นโรคไตเสร็จแล้วก็ เหลือสามโล สามโล แล้วมันเหนื่อย หอบค่ะ ตอนกลางคืนฉี่มีฟอง ฉี่มีฟองเสร็จแล้วก็ต้องกดชักโครกสองครั้ง ค่ะ หิ้วของมากก็ไม่ค่อยได้ ปัสสาวะบ่อยค่ะ สามครั้งขึ้นไปต่อคืนนึง เรารู้จัก Airmed Clinic นี่จาก จาก เฟซบุ๊ก ค่ะ ก็ ก็ ก็เป็นคนที่ เข้า เข้า เข้าไปดูเกี่ยวกับเรื่องไตอะค่ะ พอ พอมันมีแบบว่าทำให้ไต ชะลอการไตเสื่อมเนี่ย เราก็อยากลองดูค่ะ ก็เลยติดต่อมาทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ ประกอบกับว่ามีอย.ด้วย ก็ความเชื่อเราก็ ก็อีกระดับหนึ่งค่ะ ก็เลยอยากมาลองดูค่ะ ที่ตัดสินใจมารักษาที่ Airmed Clinic นี่เพราะว่า มันมีใบรับรอง จาก ยุโรป ค่ะ แล้วก็เห็นคนรีวิวกันเยอะ คือ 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 คือยังอยากร่างกายแข็งแรงอยู่ ค่ะ อยากเที่ยวอยากอะไร ยังไม่อยากฟอกไต จริงๆแล้วก็คือเราไม่อยากฟอกไตค่ะ เรายังอยากใช้ชีวิต เหมือนคนทั่วไปอยู่ คือถ้าฟอกไตแล้วมันนะ ชีวิตมันก็ไม่ได้ไปไหนอะค่ะ จันทร์พุธศุกร์อาทิตย์หนึ่งสามวันนี้มันไม่ไหวค่ะ